ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวว่านะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันใน playlist สอนเล่นสำหรับมือใหม่นะครับ โดย part นี้จะเป็น part ที่ 3 แล้วนะครับ ก็คือผมเล่น ID นี้เข้าสู่วันที่ 3 แล้วนั่นเองนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมเนื้อหานะครับสำหรับเพื่อนๆที่กดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะครับ ฝากสละเวลานิดนึงนะครับ กดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็วันนี้ครับก็มาอยู่กันในบ้านเลเวล4เหมือนเมื่อวานนะครับ ผมก็มาไล่อัพป้อมนะครับ ป้อมธนู แล้วก็ ป้อมพุเนาะ แล้วก็ป้อมนี้ตันแล้วนะครับ ก็ผมแต่ก่อนจะมาป้อมนะ ผมได้ไปอัพค่ายทหารนะครับ ก็ตันแล้วแล้วก็อัพปราสาทแคนนะครับ ก็ ตันแล้วนะครับ ก็สามารถจุได้ 15 ตัวนะครับ ผมจะใช้หมูป่านะครับ ก็ขอมาได้ 3 หน่วยนะครับ โดยผมแนะนำนะครับสำหรับเราที่บ้านยังเล็กๆกันอยู่นะครับ ปราสาทแคนนะครับ กดปกติมันจะเป็นเฝ้ายามแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆกด 1 ครั้งนะครับ ให้มันขึ้นว่าหลับนะครับ เพราะเราจะไม่เน้นเอาไว้ป้องกันเนาะเราเน้นเอาไว้โจมตีนะครับ ก็แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆที่แบบมีแคนที่เขาก็ไม่ค่อยส่งทหารอยู่แล้วนะครับ เพื่อนสมควรที่จะหลับไว้อย่างยิ่งนะครับ เวลาเรากลับมาเปิดเข้ามานะครับ เราไม่ต้องมานั่งรอขอทหารนะ เราไปบุกได้เลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรา เอาทหารเฝ้ายามไว้นะครับ แล้วโดนคนอื่นมาโจมตีนะครับ เขาก็จะล่อทหารเราออกไปกำจัดนะครับ ก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะ เพราะเวลาเราโดนปล้นนะครับ เราก็จะโดนไปไม่เยอะนะครับ เนี่ยเราโดนปล้นรอบนึงนะครับ เราผลิตไว้นะ สองรอบนะครับ เรากลับเข้ามาปล้นได้ถึง2รอบนะครับ ถ้าเราออกไปนานๆนะครับ มัน โดนปล้นไป1รอบ เราปล้นกลับมา2รอบยังไงมันเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเฝ้ายามเนาะ ถ้วยเราก็ได้เยอะกว่าอยู่แล้วเนาะ ก็ผมจะมาปล้นเลยนะครับ โดยสูตร ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ เนื่องจากผมได้อัปเกรดนะครับ ลงทหารนะครับ จนปลดล็อก ทหารอย่างบอลลูนมาแล้วนะครับ แล้วจะอัพต่อไปเป็นเลเวล7นะครับ มันต้องขึ้นบ้าน5เนาะ ผมก็จะยังไม่ขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวก็คงจะใกล้ขึ้นแล้วแหละ อาจจะเป็นวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นะครับ ก็ผมจะใช้สูตร บอลลูน10ตัวนะครับ บอลลูน10ลำนะครับ แล้วก็นักธนู25ตัวนะครับ เอาไว้กำจัดทหารแคนของ บ้านที่เราไปโจมตีเขานะครับ แล้วก็ เป็น barbarian 5ตัวนะครับ เอาไว้ล่อแคนออกมานะครับ แล้วก็อาจจะไป ปลดกับดักสปริงนะครับ เพื่อให้หมูป่าเราเข้าไปทำลายป้อมพุนะครับ โดยทหารแคนนะครับ ผมจะขอเป็นหมูป่า3ตัวนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่ปลดล็อกธนูยังไม่ปลดล็อกบอลลูนนะครับ ผมก็ให้ใช้สูตรที่ผมอธิบายไปใน part ที่แล้วนะครับ ก็เป็น barbarian นะครับ กับนักธนูเนาะอย่างละครึ่งนะครับ ก็เป็นสูตรล้อมนะครับ ไม่เน้น3ดาวนะครับ เน้นเอาดาว1ดาว แล้วก็เน้นทรัพยากรนะ บางทีก็อาจจะได้3ดาวนะครับ ส่วนการโจมตีนะ ผมจะมาอธิบายคร่าวๆอย่างนี้นะครับ ก็คือผมจะเอา อันนี้สมมติบ้านนี้เป็นบ้านศัตรูเนาะ ผมก็จะเอา Barbarian นะครับมาลงตรงนี้นะครับสัก1ตัวนะเพื่อล่อทหาร clan ออกมา แล้วผมจะปลดสปริงด้วยนะเผื่อ เขาเอากับดักสปริงวางไว้นะครับ เพราะว่าผมเป้าหมายผมคือเอาหมูป่านะครับ ลงไปกำจัดป้อมพุหลังจากที่เรากำจัดทหาร clan เสร็จแล้วนะเมื่อป้อมพุแตกนะครับ ผมจะลงบอลลูน3จุดจุดละ3ลำนะครับ ไปทำลายป้อมธนูที่เหลือนะครับ แล้วก็จะเก็บไว้ลำหนึ่งไว้เก็บตอนสุดท้ายนะครับ ก็ ถ้าเราไม่เอา Barbarian ไป5ตัวนะครับ แล้วเรา ไม่เอาไปปลดกับดักนะครับ กับดักสปริงอันเนี้ยครับ เขาจะสามารถดีดได้ถึง 10 นะครับ 10 หน่วยนะ แล้วหมูป่า1ตัวมีความจุ5นะครับเท่ากับกับดักสปริง1อัน สามารถดีดหมูป่าได้ถึง2ตัวนะครับ 2 อันก็4ตัวนะ แล้วปราสาท clan เราจุได้แค่3ตัวนะ ถ้าโดนไป2อัน ก็หายหมดนะครับ ก็อาจจะ fail ไม่ได้3ดาวนะ ก็ เท่านี้ครับ การโจมตีเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ก็ผมจะเน้นโจมตีบ้านเลเวล4นะครับ บ้านเลเวล5ผมจะไม่โจมตีนะ เพราะเราเป็นบ้านเลเวล4ไปโจมตีบ้านเลเวล5มัน จะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาก่อนนะ เพราะว่าสมมุติว่าเราอัปเกรดไปเลเวล5เนาะ มันจะมีทั้งป้อม wizard นะครับ แล้วก็มีทั้งกับดักบอลลูนที่เป็นระเบิดนะครับ ระเบิดอากาศเนาะ แล้วก็มีป้อมธนูออกมาอีก1ป้อมนะ มันจะทำให้เราโจมตียากเกินไปนะครับ เพราะว่าบอลลูนเราอาจจะโดนเจ้าระเบิดนี้ตายไปก็ได้ เพราะว่าบอลลูนเลเวล2นะ ยังเลือดยังไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ damage ก็ยังไม่แรงมากนะครับ เราไปโจมตีบ้านที่ใหญ่กว่าไม่ได้นะครับ ก็แนะนำเป็นบ้าน4นะครับ หาบ้านที่เขาไม่มีป้อม wizard นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้าน4นะครับ นี่แหละ บ้าน4น่าจะตันนะครับ เพราะว่ากำแพงตันของบ้าน4เป็นสีดำแบบนี้นะครับ เป็นกำแพงเหมือนเล็กตัวต่อเลโก้เนาะ ก็ ผมจะเข้าไปล่อทหาร clan ออกมานะครับ แล้วก็อาจจะลงหมูป่าเข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปตรงลงทหารนะแล้วก็เข้าไปตรงนี้นะแต่ก่อนจะลงหมูป่าผมจะเช็คกับดักสปริงตรงนี้ก่อนนะครับ โดยเอา Barbarian ลงไปนะครับ แล้วก็รอให้ป้อมพูแตกนะ ผมจะปล่อยบอลลูนข้างบน3แล้วก็ข้างๆ3นะครับกำจัดป้อมธนูแล้วก็ตรงนี้อีก3นะแล้วเก็บไว้1ลำนะ ก็ไปเริ่มกันเลยครับ ก็ผมจะล่อ clan โดยเช็คสปริงไปด้วยฮะ ไม่มีทหาร clan นะครับ ลงไปสักตัวข้างๆฮะ ก็ไม่มีผมก็ลงหมูป่าไปครับ ก็ให้หมูป่านะ ไปกำจัดป้อมพูนะครับ ก็รอไปก่อนนะครับ ป้อมพูแตกฮะปล่อย บอลลูน3ลำ3ลำเก็บไว้1ลำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไม่ลง Barbarian กับนักธนูนะ เพราะว่า ลองทดสอบสมมุติว่าครั้งนี้เราต้องล่อ clan นะเรา <coughs> ขออภัยนะครับ เราจะเสียนักธนูไปกับ ทหาร clan นะครับ โอเค ผมจะลงบอลลูนเก็บข้างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เหลือบอลลูนไว้1ลำนะครับ แล้ว บอลลูนเราไปกระจุกกันแบบนี้ อันนี้ถือว่าสวยนะครับ บอลลูนเรากระจายออกนะ แต่ถ้าไปกระจุกกันนะครับ มันก็จะเสียเวลาค่อยๆบินบินบินไปทำลายป้อมนู้นป้อมนี้นะ เราอาจจะต้องเหลือบอลลูนไว้เก็บขอบนะครับ ก็ที่ผมอธิบายไปนะครับ ถ้าเขามีทหาร clan นะเราอาจจะต้องเสียเจ้านักธนูถึง 25 หน่วย แล้วก็ Barbarian ทั้งหมดนะครับในการล่อออกมานะครับ ยิ่งถ้าเป็น Baby Dragon หรือว่าเป็น Valkyrie นะครับ จะยิ่งยากนะครับ ก็อันนี้ก็คือไม่มีทหาร clan นะ ผมก็จะลองไม่ลงพวกหน่วยที่เหลือนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ถึงเราจะเสียทหาร อย่าง Archer หรือนักธนูกับ Barbarian ไปกับการกำจัดทหาร clan นะครับ เราก็ยังสามารถทำ3ดาวได้นั่นเองนะครับ ก็จะเหลือแค่ขอบๆนะครับ ก็เหลือเวลาอีกตั้งนาทีกว่าเลยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะลงเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ปล่อยนักธนูไปครับ จะได้กลับไปได้ไม่ต้องมานั่งรบทหารนะครับ ก็เนี่ยครับ การโจมตีบ้านเลเวล 4 ก็ใช้สูตรบอลลูนครับ 3 ดาวอย่างไม่ยากเย็นครับ โจมตีไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะดูให้ดู replay ที่ผมไปโจมตีแล้วมีทหาร clan เฝ้าเนาะว่าทำการล่อยังไงนะ โอเคเดี๋ยวผมจะขอทหารไปนะครับ แล้วก็ฝึกทหารหน่อยครับ โอเคครับ ก็ แผนนี้นะครับผมก็จะเน้นทำแบบว่าสูตรที่เรารู้สึกว่าเราจะตีได้3ดาวง่ายเนาะก็คือบอลลูนนะผมก็จะดักทางด้วยการเอาป้อมสอยไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ป้อมปืนไว้ข้างๆที่แบบว่าอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับเวลาหมูป่าเข้ามาเพื่อจะมาทำลายป้อมสอยนะเขาอาจจะ ลงเอียงไปหน่อยเขาอาจจะวิ่งมาทำลายป้อมนี้ก่อนนะถ้ามันบางทีมันเสียเวลาอาจจะหมูป่าอาจจะโดนยิงตายไปหรือว่าเขาอาจจะรีบลงบอลลูนแล้วบอลลูนก็อาจจะโดนป้อม สอยหรือป้อมพุกำจัดไปบางลำนั่นเองแต่ ก็ถ้าคนตีเก่งจริงก็ยังไงก็โดน3ดาวนะแล้วผมก็วางกับดักสปริงไว้นะเผื่อเขาไม่ได้เช็คกับดักแบบเราเนาะเขาอาจจะหมูป่าเขาอาจจะปลิวหายไปหมดเลยนะครับก็อาจจะทำให้เขาไม่ได้3ดาวนะครับปราสาทแค้นเพื่อนก็ไว้ตรงนี้ได้ครับเพราะว่าถ้าเราไปไว้ข้างในนะครับ มันก็ยังโดนล่อออกมาได้อยู่ดีนะเพราะว่าสิ่งก่อสร้างเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะกระจายสิ่งก่อสร้างออกมาให้มันครอบคลุมให้เขาล่อทหารแคนออกมายากเราจะวางไว้ตรงนี้นะ ไว้หน้าป้อมพูนะครับเพราะว่าพลังชีวิตของปราสาทแคนนะครับ มีถึง 1,400 หน่วยนะครับทำให้มันเสียเวลานิดนึงนะครับถ้าไม่ใช่เอาหมูป่ามาโจมตีนะครับมันก็จะเสียเวลาที่จะต้องโจมตีปราสาทแคนแล้วต้องโจมตีคลังเก็บน้ำอมฤตอีกนะครับก็คือคลังเก็บน้ำอมฤตก็เลือดก็น้อยไม่แพ้กันเลือดมากกว่าด้วยนะก็เลือดถึง 1,600 หน่วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดู การโจมตีที่ผม โจมตีแล้วเขามีทหารเฝ้าแคนนั่นก็จะเป็นบ้านของคุณไฮกายนี่นะครับ ของจากแคนฟอร์ฟันนะครับก็ไป replay กันเลยครับเขาจะเป็นบอลลูนนะครับการล่อบอลลูนก็ไม่ได้ยากนะผมก็จะลงล่อทหารแคนก่อนนะครับ แล้วก็เจอบอลลูนออกมานะครับผมก็จะยังไม่ปล่อย Barbarian นะครับก็เดี๋ยวพอ Barbarian ตายผมมาปล่อยตรงนี้เพื่อล่อออกมาให้ไกลจากป้อมปืนเขานะครับ เพราะถ้าเราไปมัวล่อใกล้ๆแล้วเราไปลงนักธนู กำจัดทหารแคนใกล้ๆป้อมเดี๋ยวโดน mortar ยิงออกมาอันนี้ผมก็ลงนักธนูเป็นกระจายเป็นวงกลมนะครับอย่าไปลงเป็นกระจุกนะไม่งั้นเดี๋ยวโดน บอลลูนถล่มตายหมดนะครับ ก็ไม่ต้องงกนะครับ ลงไปเยอะๆครับ แต่ลงเป็นกลุ่มๆลงเป็นวงกลมนะครับ ถ้าเรามัวแต่งกนะครับ มันจะทำ damage ไม่ทันแล้วอาจจะไม่พอนะครับ นี่ครับผมก็เมื่อกี้ผมเช็คไปหรือยังผมน่าจะเช็คกับดักสปริงไปแล้วเนาะแล้วผมก็ปล่อยหมูป่าลงไป แล้วก็ลงบอลลูนจุดละ3ลำเหมือนเดิมครับ แต่ใช่ผมก็เหลือไว้1ลำนะครับ เก็บไว้ลงเก็บของนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราก็ กำจัดทหารแคนไปได้อย่างไม่ยากเย็นนะ แต่ถ้าเป็นขวานซิ่งนะครับ ก็วันคิรีนะมันก็ ต้องลงเป็นวงกลมแบบที่ผมบอกครับ อาจจะลงแล้วเติมบางจุดที่โดนปั่นออกไปครับ ถ้าเราไปลงทีเดียวเป็นกระจุกเลยโดนปั่นทีเดียวหายหมดนะครับ ก็บ้านเล็กๆเราอาจจะถ้าเราเจอทหารเฝ้าแคนเป็น Baby Dragon กับวันคิรีก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็ไม่ยากเนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วล่ะผมรู้สึกว่าบุกสัก10ครั้งน่าจะเจอเฝ้าแคนแค่ประมาณ 1-2 ครั้งประมาณ 20% นะครับ บางทีเขาไม่เน้นเฝ้านะเขาเน้นเอาไปบุกกันนะครับ ก็เราก็อาจจะไม่ต้องกังวลทหารเฝ้าแคนมากมายนะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจแปลนนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แปลนไว้ ใต้description หรือคำอธิบายใต้คลิปนะเพื่อนๆก็อาจจะอยาก ใช้แปลนตามผมนะ ก็ลองไปคัดลอกมาดูครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เนาะแต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องหวังคาดหวังนะ เพราะส่วนใหญ่โดน3ดาวตลอดนะครับ เพราะว่าโดนบ้านใหญ่มาตีนะครับ ก็เราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากนะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ โอเคครับ ก็ สำหรับบ้านกลางวันก็ จบแล้ว เพราะว่าแปลนส่วนใหญ่บ้านเล็กที่ยังไม่ถึงบ้าน6บ้าน7นะครับ เราใช้เวลาไม่กี่วันเนาะที่ก็เราก็สามารถขึ้นบ้านได้แล้วครับ บ้าน4นี่ก็อาจจะไม่เกิน4วันนะครับ ก็บางทีเราไม่ต้องจัดแปลนมากมายนะ แต่จัดไว้ก็ดีครับ ต่อมาเราจะมาที่บ้านกลางคืนนะครับ เราจะเห็นว่าบ้านกลางวันนะผมขุดต้นไม้จนหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็คือผมได้เพชรมา106เม็ดนะครับ จากเมื่อวานมีแค่น่าจะ1เม็ดเนาะที่เราซื้อช่างตัวที่4ไปนะ ก็เป็นของบ้านกลางวันนะบ้านช่างตัวที่4ส่วนบ้านกลางคืนนะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มนะครับ ผมอาจจะซื้อแค่อันนี้นะครับ ก็คือคลังเก็บน้ำอมฤตนะเหมือนที่บอกไว้คลิปที่แล้วนะ แล้วเป้าหมายต่อไปผมจะซื้อค่ายกองทัพนะครับ ก็คืออันนี้ผมจะเก็บ น้ำอมฤตให้ถึง 180,000นะครับ เพื่อผมจะได้มีค่ายกองทัพอีก1ค่ายนะครับทำให้ทหารเรามีความจุมากขึ้นนะครับ เราก็จะโจมตีง่ายขึ้นนะ ผมแนะนำว่า อย่าเพิ่งไปซื้อในพวกการป้องกันนะครับ เราเก็บเงินไว้ก่อนนะ เก็บเงินไว้มาอัพ เหมืองนี้ให้ตันนะ เหมืองเนี่ยมันต้องใช้ทองนะครับ มาอัพคลังเก็บน้ำอมฤตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นบ้านกันนะครับ พอเราอัพคลังเก็บน้ำกับคลังเก็บทองตันแล้วนะ เราอัพก็มาอัพแท่นขุดนะ แต่แท่นขุดผมตันแล้วนะ เป็นเวล3นะครับ ก็จะขุดได้เยอะขึ้นนะฮะ พอเราอัพตันแล้วเราค่อยมา มองหาการป้องกันนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องวางค่ายทหารนี้ไปก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยมา ลงพวกกำแพงพวกปืนนะครับ แต่ยังไม่ต้องแอร์อัพนะ ลงให้หมดนะครับ แล้วลงกับดักนะครับ แล้วจากนั้นเราจะมาขึ้นบ้านกันนะครับ เป็นบ้าน เป็นขึ้นเป็นบ้านเลเวล4กันนะครับ ส่วนการวิจัยนะครับอย่าอันนี้ก็ไม่ต้องไปอัพนะครับ แล้วก็ลงทหารนะผมอัพมาจนปลดล็อก ลูกกระจอกแล้วนะครับ ที่แรกผมว่าจะอัพไปเพื่อไปเล่นรถเข็นปืนใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมอัพมาถึงเจ้ายักษ์นักมวยแล้วนะครับ ก็คิดว่าอีกตั้งอีกยาวไกลนะ ผมยังคงไม่อัพต่อนะ ผมจะเล่น Barbarian ไปก่อนนะครับ ผมเน้นเดี๋ยวข้ามบ้านไปก่อน เดี๋ยวเราจะได้มีทรัพยากรต่อวันที่มากขึ้นกว่านี้นะ แล้วก็การวิจัยนะก็อย่าเพิ่งไปอัปเกรดนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปวิจัยนะ แต่อันนี้ผมวิจัย Barbarian ไปแล้ว1เลเวลนะครับ เพราะว่ามันใช้แค่น่าจะ 2-3 พันเองนะครับ แต่ต่อจากนี้ผมก็จะไม่วิจัยแล้วนะครับ พอดีเมื่อวานล้นนิดนึงนะครับ น้ำนะครับก็ เพราะว่าทหารเราได้รับ boost นะครับเขาตันอยู่แล้วเนาะยังไม่ต้องไปวิจัยแล้วเดี๋ยวเราข้ามบ้านอีกทหารของบ้านถัดไปก็ตันอยู่ดีนะครับ ถ้าเรามาอัปเกรดลงวิจัยเนาะ ก็ ผมก็แนะนำนะครับ ช่างก็ปล่อยว่างไปก็ได้เหมือนผมครับ ผมก็1/1ฮะก็ ไม่ต้องแบบกลัวว่าปล่อยว่างไว้แล้วเดี๋ยวมันเสียเวลานะมันจะ เราไม่ได้อัพอะไรแล้วมันจะเสียโอกาสไม่ต้องนะ เราเก็บเนี่ยครับทองกับน้ำเก็บไว้ครับเนี่ยน้ำม่วงมันมีสูงสุดแค่270,000ใช่ไหมครับผมต้องมาอัพอีกขั้นนะเพื่อจะเอามาปลดล็อกเจ้าค่ายกองทัพนะมันใช้ถึง180,000นะต้องบริหารจัดการนะต้องมาอัพอันนี้ก่อนนะใช้ทองในการอัพก่อน แต่ที่ผมแนะนำนะครับ ก็นี่ไปขุดอันนี้ก่อนเลยนี่ผมลบ500นะหาเพชรนะครับขุดอันที่มันถูกๆนะแบบ500เนี่ย อันที่ 2,000 อันที่ 10,000อย่าเพิ่งไปขุดนะครับขุดอัน500แล้วเดี๋ยวให้เขา spawn unit ใหม่ๆขึ้นมานะครับ อาจจะได้ spawn แบบ500ออกมาแล้วก็จะได้เพชรนี่ผมได้ไป3เม็ดนะก็เก็บสะสมไปเรื่อยนะเราจะมาเอาช่างบ้านกลางวันนะครับ ตัวที่4กันนะครับ ต้องใช้ถึง 1,000 เม็ดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขุดไปนะครับ ส่วนอีเวนต์นะครับผมก็ได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ ทั้ง2อีเวนต์เลยนะครับ ส่วนอีเวนต์ย่องรับลวงนี่อย่างที่รู้กันนะครับ เรายังไม่สามารถที่จะทำได้เนาะ เราก็จะไม่ทำนะครับ เพราะเราขอ Super Goblin ไม่ได้นะครับ ก็ ผมก็ได้ไอเทมเวทมนต์มา2ชิ้นนะครับ ก็คือน้ำยาช่างก่อสร้าง2ขวดนะครับ แล้วก็น้ำยาการฝึก2ขวดนะครับ ผมจะยังไม่ใช้ทั้งคู่นะครับ ผมจะ stack ไว้ก่อนนะครับ เพราะน้ำยาการฝึกที่แรกผมกะว่าจะขายเป็นเพชรนะครับ ก็ในดีที่ บ้านช่างเราจะได้แล้ว แล้วเราขาดแค่ไม่กี่เม็ดนะครับ ก็จะมาขายเป็นเพชรไปนะครับ แต่ว่าบางทีก็อาจจะเอาไป boost การฝึกเพื่อไปดันถ้วยเอาเพชรเหมือนกัน เพราะตอนนี้ผมมีถ้วย614แล้วนะครับ ก็มันจะมีภารกิจหนึ่งนะครับที่ ดันถ้วยไปถึง750นะครับ จะได้ มา10เพชรนะครับ แล้วก็ปลดจากขั้นนี้ไปมันจะได้เพิ่มมาอีกนะครับ แล้วก็มีแบบว่า เข้าร่วมลีกคิตตันนะครับ หรือลีก 2,000 ถ้วยนะครับ ก็คือลีกม่วงนะครับ ก็จะได้มาอีก250 เม็ดนะครับ แต่ว่า บ้านเล็กยังขึ้นไม่ได้หรอกครับ มันยากนะ เราอาจจะไปขึ้นตอนบ้าน7ถึงบ้าน8นะครับ ก็เป็นเป้าหมายของเรานะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาขุดต่อนะครับ ส่วนบ้านกลางคืนนะครับ ผมก็อย่างที่บอกไปนะ ยังไม่ได้อัพอะไรเนาะก็บอกไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนการบุกนะครับ ก็ผมได้โจมตีไปแล้วของวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะมา replay ให้ดูนะครับ ก็ชนะกันที่เปอร์เซ็นต์เหมือนที่ผมบอกเมื่อวานนะครับ โดยการโจมตีครั้งแรกนะครับ ผม <laughs> ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็ตื่นมาพอดียังงงๆมึนๆอยู่นะครับ <laughs> ไม่ได้เห็นนะว่าป้อมปืนเขามีตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก็ลงไปตรงนี้ฮะจะไปทำลายป้อมปืนเขาฝั่งนี้ให้หมดแล้วก็อาจจะเอา3ดาวนะ แต่ป้อมปืนธนูเขาก็มีนะเขาป้อมเขาอาจจะเยอะกว่าเราหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ ความจริงผมต้องเก็บขอบนะ ไม่ได้เก็บนะฮะก็เพิ่งตื่นก็งงๆอยู่นะ <laughs> ตื่นมาก็ปล้นเลยนะครับ แต่ก็ยังชนะมานะครับ ได้มา 47% แต่ว่าของเขานะ ได้มา 37 นะครับ เราเอาบ้านเอากำแพงล้อมบ้านไว้มันก็มีประโยชน์นะครับ ป้อมก็เท่ากันนี่นะมีป้อมนี้เท่ากันใช่ ทหารเขาก็เท่ากับเรานะครับเราใช้ Barbarian บุกไปก่อน ยังไม่ต้องไปวิจัยตัวอื่นนะครับ เนี่ยเขาลงแบบกักๆนะผมบอกแล้วนะครับ เราต้องลงแบบเป็นกลุ่มๆไปนะครับ เน้นเอาเก็บเปอร์เซ็นต์นะฮะเขาพอเขาลงกักก็จะทหารเขาจะโดนยิงไปเรื่อยๆครับ มันก็ ไม่ดีครับ มันไม่ได้ทำ damage เต็มที่นะครับ มัน บางทีชนะที่เปอร์เซ็นต์เราต้องเน้นแบบว่าทำลายแล้วก็ใช้ ability ของความคุ้มข้างของเจ้า Barbarian คุ้มนะ นี่ผมก็จะลงไปกำจัดป้อมปืนนะ นี่ฮะ ทีนี้ก็คำนวณพลาดไปหน่อย3ตัวเอาไม่อยู่เพิ่มอีกตัวนะฮะ โอเคผมเห็นว่ากำจัดป้อมปืนได้แล้วนะครับ ผมก็มาลงตรงนี้ที่แรกผมว่าจะกำจัดป้อม cannon นี้นะ แต่มันดันมีเทสลาแอบอยู่ตรงนี้นะฮะก็ เขียนใช้ได้นะเขาก็ป้อมเยอะกว่าเรานะ เรายังไม่มีเทสลานะครับ นี่ผมก็เห็นว่าทางนี้นะฮะป้อมธนูยิงไม่ถึงนะ ผมก็ปล่อยทหารออกมา เพราะได้บ้านนะครับ1ดาวนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บเปอร์เซ็นต์ข้างนอกครับ จริงๆก็เก็บตรงเหมืองนี้ก็ได้นะ แต่ว่าไม่ได้ทันมองนะครับ ก็ได้มา 40% นะครับ ส่วนเขานะฮะก็ได้28นะครับ เขาใช้ทหารเท่าเรานะ8หน่วยนะครับ เขาก็โอ้เขาลงเยอะเกินไปนะครับ โดยลงมาที่ตรงนี้นะ ความจริงเขาน่าจะลงที่ป้อมปืนตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกเลยครับ แปลนของผมก็ จัดไว้เป็นระบบระเบียบอยู่นะครับ เพราะว่าผม จะเอาแท่นทรัพยากรนะครับ การป้อมปืนไว้นะครับ ถ้าเขาจะมาโจมตีป้อมปืนเราเนาะ แบบที่เราไปโจมตีเขา มันต้องผ่านอุปสรรคอย่างเจ้าคลังเก็บทองนะครับ ซึ่งมีพลังชีวิตเยอะอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นโรงวิจัยนะครับ ก็พลังชีวิตก็เยอะนะ แต่ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับตรงนี้เข้าไปวางนะ เดี๋ยวซื้ออะไรเพิ่มดูผมจะเอานี้มาวางแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็วางไว้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็ไม่ได้หวังชนะอะไร เดี๋ยวมันชนะอยู่แล้วครับ ถ้าเราโจมตีบ่อยๆนะ ก็ อันนี้ก็รอบที่3ครับได้ 34% นะฮะ ทหารเราเยอะกว่านะ ของเขามีแค่8ตัวนะครับ เรา12นะครับ แต่แปนเขากันดีนะครับ ดู <laughs> เขาวางแบบนี้นะ เอาป้อมปืนไว้ข้างในนะครับ เราต้องทำลายป้อมข้างนอกก่อนนะครับ ก็เลยป้อมปืนเขาไม่แตกเลยนะ เราก็เก็บเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ จัดดีนะครับ คนนี้ก็จัดเป็นนะ เขา น่าจะเล่นมามีประสบการณ์อยู่นะครับ ส่วนเขานะ เรายังชนะมาได้เพราะเขาโจมตียังไง เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ เปอร์เซ็นต์ต่างกันน้อยมากอะ28 กับ 30 กว่าๆนะครับ ไม่ถึง 10% นะครับ อ๋อเขาลงแบบกระจายออกมานะ แต่เขาไม่ได้ลงแบบที่ผมบอกนะ คือปล่อยแบบว่า บาเบเลียน 3 ตัวเพื่อทำลายป้อมปืนเขาปล่อยแค่ตัวเดียวป้อมปืนก็เลยไม่แตกนะครับ ก็ เฉือนกันไปครับ ก็โจมตีไม่ยากนะ แต่ว่าโบนัสมันน้อยครับถ้วยต่ำๆนะ แค่ 20,000 35,000 นะ ผมจึงแนะนำให้รีบรีบข้ามบ้านขึ้นไปนะครับ โอเค บ้านกลางคืนก็ไม่มีอะไรนะ มาขุดต้นไม้เอานะครับ ตอนนี้ต้นไม้ผมก็มือเหลืออันนี้500นะ แล้วก็จะหมดแล้วนะครับ อันนี้ 2,000 ผมก็ยังไม่ขุดนะครับ เก็บไว้ก่อนนะ ถ้าเราได้เพชรมา 111 แล้วนะครับ อีกยาวไกลนะ ต้องหาเพชรถึง1,000นะครับ อาจจะต้องดันถ้วยไปนะครับ ก็ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะหมดแค่นี้นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ มีอะไรบอกเพื่อนๆได้อีกนะครับ ก็คงไม่มีแล้วนะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาอัพเป็นอันดับต่อไปนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ เวลาเพื่อนก่อนนอนกลางคืนนะครับ เพื่อนๆมาหาอัพอันที่เขาใช้เวลานานนะครับ อย่างเช่นผมอัพเมื่อคืนผมอัพตัวนี้นะครับ ปืนคกนะใช้เวลาถึง 12 ชั่วโมงนะครับผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นไหนไม่รู้ครับ ใช้เวลา 6 ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนเราเล่นนะครับ ตอนเรามีเวลาเล่นเราอัพตัวที่มันป้อมที่มันใช้เวลาไม่นานนะ 2 ชั่วโมงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาอัพเรื่อยๆนะ แต่พอช่วงเวลาเรานอนนะ เราเก็บป้อมที่มันอัพนานๆไว้อัพตอนก่อนนอนนะครับ ก็เป็นวิธีบริหารจัดการอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและถูกใจนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปที่มีสาระดีๆมาลงในช่องเรื่อยๆนะครับ ก็คลิป playlist ของการสอนเล่นสำหรับมือใหม่ก็ยังทำอยู่ต่อไปนะครับ โดยทำ คลิปละ1วันนะครับ ลงมานะครับ มันจะได้ไม่แบบว่า ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ แล้วมันก็ มีอะไรที่แบบว่าเรา เพื่อนๆไม่ต้องมานั่งรอดูผมอัพนะครับ ผมก็อัพเสร็จแล้วก็ค่อยมาบอกเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ครับ เจอกัน part หน้าพรุ่งนี้ครับ part ที่ 4 ครับ ก็สวัสดีครับ